หากจะเปรียบแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นยุคทองแห่งวรรณคดีสมัยอยุธยา แผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ก็เป็นประดุจยุคทองของกวีสมัยรัตนโกสินทร์ เพราะในรัชสมัยนี้ นอกจากพระเจ้าแผ่นดินจะทรงพระปรีชาสามารถเป็นกวีด้วยพระองค์เองแล้ว ยังทรงพระกรุณาให้ผู้เชี่ยวชาญเชิงกวีทั้งหลายได้เข้าเฝ้าถวายงานโดยใกล้ชิด ดังที่กวีคู่พระราชหฤทัยพรรณนาพระราชจริยวัตรเฉลิมพระเกียรติไว้ เช่น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระยศพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ทรงพระราชนิพนธ์บทย่อพระเกียรติว่า พระทรงประกอบเกื้อศีลทาน ทรงสถิตรองการถูกต้อง พระญาณยิ่งพิสดารดัดโลก ทรงนิพนธ์เพราะพร้องพร่ำพร้องเรื่องรำ พระยาตรังหรือพระยาตรังคภูมาภิบาล กวีโวหารกล้ารับราชการในกรมพระราชวังบวรสถานมงคล แต่งโคลงดั้นเฉลิมพระเกียรติพรรณนาบรรยากาศเมื่อทรงสำราญพระราชหฤทัย ทรงพระราชนิพนธ์งานกวีในสวนขวาว่า บางประทับที่นั่งน้ำแนวใน บางล่วงบางลำพายเชิดช้อย บางพินพิไรไคลครวญคร่ำ สักกระวาดอกสร้อยเสร็จส่ง นายนรินทิเบศรอิน พรรณนาท้ายโคลงนิราศนรินทร์เป็นบรรยากาศที่อยู่ท่ามกลางกวีเอกมากมายว่า โคลงเรื่องนิราศนี้นรินทร์อิน รองบาทบวรวังถวิลว่าไว้ บทใดปราดปวงฉินเชิญเปลี่ยนแปลงพ่อ ปรุงเปรียบเสาวคนไล้เลือกลิ้มดมดู และสุนทรภู่กวีเอก ซึ่งโปรดให้แสดงฝีมือต่อบทกวีเมื่อทรงติดขัดเป็นที่พอพระราชหฤทัยยิ่ง เมื่อสิ้นรัชกาล สุนทรภู่ย้อนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่เคยได้รับไว้ในนิราศภูเขาทองว่า ถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาด คิดถึงบาทบพิตรอดิศร โอ้ผ่านเกล้าเจ้าประคุณของสุนทร แต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็น เคยหมอบใกล้ได้กลิ่นสุคนตลบ ละอองอบรสรื่นชื่นนาสา สิ้นแผ่นดินสิ้นรสสุคนธา วาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคน กาบกลอนที่เหล่ากวีในรัชสมัยฝากไว้ในแผ่นดินนี้ ล้วนเป็นประจักษ์พยานว่า รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนั้น เป็นยุคทองแห่งกวีโดยแท้ พระบาทบรมพงษ์ ลงทั่วเท้าถวายมือ หรือพระยศฟุ้งฟ้า ล่าศิระสยบ ลบสุระมาลาย หายเสิกเสี้ยนเสียราบ ทาบทุกทิศทั่วดาว นาวนครดานเดช เขตขันทะขวากว้าง ช้างเผือกผู้มากมี พระนครศรีอยุธยิ่งแล้ว รือทิพยรัตนกรุงแก้ว เกียรติล้ำใดเสมอแลรือ ร่ายเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยบทนี้ คือภาพความมั่นคงของราชธานี ความร่มเย็นเป็นสุขของอาณาประชาราษฎร์และความวิจิตรการตาเป็นเกียรติยศยิ่งของพระนคร เป็นพระราชกรณียกิจพระราชจริยวัตรทั้งปวง ที่ทรงสืบสานพระราชภารกิจต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ และทรงวางรากฐานความเจริญที่ยั่งยืนถาวรไว้แก่บ้านเมืองมาตลอดรัชสมัย ความมั่นคงของบ้านเมืองนั้น ทรงดำเนินวิเทโสบายจัดการปกครองและป้องกันขอบขันธสีมาไปพร้อมกันเช่น โปรดให้พระราชวงศานุวงศ์ช่วยพระราชกิจน้อยใหญ่ สถาปนาผู้ครองหัวเมืองฝ่ายเหนือขึ้นเป็นเจ้า คัดสรรผู้ทรงไว้วางพระราชหฤทัยไปปกครองหัวเมืองปากใต้ และโปรดให้สร้างเมืองป้อมปราการปากน้ำเจ้าพระยาเตรียมพร้อมรับศึกทางทะเล ส่วนความร่มเย็นเป็นสุขของราษฎรชาวเมือง นอกจากทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ด้านการทำมาหากิน การประกอบอาชีพ เศรษฐกิจ การค้า และการเจริญสัมพันธไมตรีกับชาติต่างๆ ยังทรงส่งเสริมด้านจิตใจด้วยการทนุบำรุงการพระศาสนา ทั้งฝ่ายสงฆ์และฆราวาส เช่น โปรดให้ฟื้นฟูพระราชพิธีวิสาขบูชา อาราธนาพระสงฆ์แต่งหนังสือโอวาทานุสาสนี อบรมพระภิกษุทั่วพระนคร สังคายนาการสวดมนต์ แต่งซ่อมมหาชาติคำหลวงเป็นต้น และสิ่งสำคัญที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันคือ โปรดให้ทนุบำรุงศิลปกรรมทุกสาขา จนได้ชื่อว่าเป็นยุคทองแห่งศิลปะและวรรณคดี อีกทั้งยังทรงเป็นศิลปินด้วยพระองค์เอง ทรงทนุบำรุงช่างและเหล่ากวีให้ได้แสดงฝีมืออย่างเต็มความสามารถ การนาฏดุริยางคศิลป์ โขน ละคร งานกวีนิพนธ์ บทพระราชนิพนธ์ บทโขน บทละคร และบทกวีที่ไพเราะ จึงได้รับการฟื้นฟูขึ้นพร้อมกัน ด้านโบราณราชประเพณี ซึ่งสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงวางรากฐานไว้เกือบครบถ้วนแล้วนั้น โปรดให้สร้างเสริมให้สมบูรณ์ตามแบบอย่างที่มีมาแต่ครั้งกรุงเก่าเช่น พระราชพิธีลงสงฆ์สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎ ซึ่งโปรดให้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์ หากเปรียบเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีแห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช คือช่วงแห่งการสร้างบ้านสร้างเมืองให้กลับมั่นคงเป็นพระราชธานีที่ยั่งยืนถาวร ตลอดรัชสมัย สิบหก ปี ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงครองราชย์สืบต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถตราบจนเสด็จสวรรคต ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นยุคสมัยแห่งการฟื้นฟูทางด้านศิลปะวัฒนธรรมทุกสาขา ซึ่งมีความสำคัญยิ่ง ประดุจอาภรณ์ประดับพระนครเช่นกัน กรุงเทพมหานครเมื่อสิ้นรัชกาลที่สอง จึงมีความพร้อมสรรพที่จะพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าในทุกด้านไปพร้อมกับนานาประเทศ